สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเจอกับบีที่ตลาดนัดท่าด่านไทยลาวธาตุพนมเนาะค่ะ ของซื้อของขายเพิ่นหลายหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามีสักกระเบือจนเลือดลบกะว่าได้ค่ะ <laughs> อยากได้หยังต้องมาล่อมาตลาดนี่ค่ะ ตลาดนี่กะสิมีเฉพาะวันจันทร์และก็วันพฤหัสนะคะ คนหลายหลายเด้อค่ะ เพราะอ่ามื้อนี้บีมาช่วงเช้าๆเด้อค่ะไผอยากได้ของสดหรือว่าไผอยากได้ของที่ใหม่ๆต้องมาช่วงเช้าๆแบบนี้ละจ้ะ หลังจากที่บีใส่บาตรเสร็จแล้วบีก็มาเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าจากบ้านบีมานี่ก็บ่ไกลขับรถประมาณยี่สิบสามสิบนาทีค่ะ ยี่สิบนาทีบ่เกินนี่จ้ะขับมาเรื่อยๆเลาะริมโขงลมรับลมชมวิวมายามมื้อเช้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าก็สิมีเสียงดังเสียงคอยแหน่เด้อเนาะ <laughs> เพราะว่าอยู่ตลาดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอาจสิกล้องสั่นกล้องส่ายจนเกินไปจั่งซี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้านั่นแหละมีของขายหลายที่สุด แล้วก็ของขายนี่ก็สิเป็นแม่ค้าทั้งอ่าฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเพิ่นนำมาขายเนาะค่ะ เป็นเครื่องจักสานเป็นติ๊บข้าวเป็นหวดเป็นมวยเป็นผักสมปีผักแมลงต่างๆต่อ หรือว่า อ่ากบเขียดจั่งซี้มีขายหมดซุอย่างค่ะ ติ๊บข้าวจั่งซี้นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าอันแหละเดี๋ยวบีก็สิพาเลาะเบิ่งรอบๆตลาดเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดหูหนูเส้นข้าวปุ้นแห้งนู่นนี่นั่นเพิ่นมีขายเบิดจ้ะพ่อแม่พี่น้องคะถ้าไผสิมาต้องมาช่วงเช้าๆเอ่อเช้าๆแบบนี้ล่ะค่ะสิได้ของสดสดใหม่ๆเลยจ้ะ เนาะ แล้วก็ของซื้อของขายคนหลายคักพ่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่ยังบ่หลายเด้อเนี่ยเพราะว่าบีมาแต่เช้าโลดโพดจั่งซี้นะคะมักมาซื้อของเช้าๆแบบนี้ล่ะค่ะ อ่าก็สิบ่ได้แหย่คนหลายแล้วก็สนุกเลือก ของมันก็สิสดๆใหม่ๆมีมีหมดซุอย่างเนี่ยปลามีแต่ตัวงามๆขาวๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า โซนนี่ก็สิเป็นโซนริมโขงริมเขื่อนเนาะค่ะก็จะมีพวกขายของสดขายของแห้งจักสานแบบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวบีสิพาย่างเลาะไปเบิ่งทุกที่เลยค่ะ นี่ช่วงเป็นแบบไข่มดแดงเป็นช่วงเป็นเทศกาลเป็นหน้ามันอยู่เนาะค่ะอาหารป่าจั่งซี้ถ้าช่วงเห็ดปวกเห็ดหยังก็หลายหลายเด้อค่ะนี่ก็สิเป็นมะกอกไว้ใส่ตำบักหุ่งใส่แกงใส่ต้มยำทำแกงอิหยังก็ว่ากันไปค่ะ ของกินหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องพูดเลย confirm เลยว่าของกินหลาย อ่า ตั้งแต่บีมาที่ตั้งแต่บีมาหาแม่เนาะค่ะมีมื้อนี้แหละบีมาเดินตลาดเนาะค่ะปกตินี่เพิ่นก็สิเปิดทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสแล้วก็ช่วงเทศกาลอ่า นมัสการพระอ่าพระธาตุพนมเพิ่นหยุดเนาะค่ะเพิ่นหัวแต่มาเปิดอาทิตย์แรกมื้อนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าก็เลยพากันมาเลาะมาย่างกับพี่สาวเนาะค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามาวันจันทร์น่ะคนสิหลายกว่าวันพฤหัสเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคนจะเยอะกว่าแล้วก็ของจะเยอะกว่าด้วยค่ะบีก็บ่เข้าใจบีก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังคือมีหลายกว่าเนาะค่ะ นั่นแหละ จริงๆแล้วก็มีหลายอยู่แล้วปกติน่ะ ทุกวันจันทร์วันพฤหัสมีเยอะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังวันจันทร์นี่สิของหลายกว่านะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่อย่างหวดมวยอย่างติบข้าวอย่างเครื่องจักสานแบบนี้ค่ะ ราคาถูกคักค่ะพ่อแม่พี่น้อง สามารถมารับซื้อกับเพิ่นแล้วก็ไปขายต่อได้เลยจ้ะ นั่นแหละ พวกเป็นผักหวานเป็นเห็ดเป็นนู่นนี่นั่นนี่หลายหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ติบข้าวเพิ่นก็งามๆเลยเดี๋ยวบีสิซื้อไปจักสองสามอันค่ะสิเอาไปอันเยอรมันนำค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเนาะเนี่ยมีแต่อันงามๆค่ะ อันน้อยๆตะปอตะแปะเอาไว้ถืออันใส่ข้าวเหนียวอันกับแจ่วบองไปจ้ำอยู่ป่าเห็ดค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าคือสิวินคือสิฟินคักหั้นแหมค่ะ นี่อาหารป่าก็เป็นหน้าเพิ่นเด้อค่ะเอ่อช่วงหน้าเห็ดหน้าปลาหน้าหยังนี่ก็สิหลายหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องหลายอีหลี สามารถมารับซื้อกับเพิ่นแล้วก็ไปขายต่อหรือว่าอิหยังได้เนาะค่ะนั่นแหละบางคนแม่ค้าเพิ่นก็มารับซื้อแล้วก็ไปขายต่อจั่งซี้นะค่ะ ของกินนี่บ่ให้เว้าหลายโพดจ้ะเนี่ยเบิ่งๆไปนำกันเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนาะบางครั้งบางตอนก็สิมีเสียงเพลงบีก็บ่สามารถเว้าได้อิหยังได้จั่งซี้นะค่ะเนาะอยู่ในตลาดเราก็สิเว้าได้บ่เต็มที่นะจ๊ะนั่นแหละเบิ่งๆชมกันไปนำกันเลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าช่วงนี้จักจั่นกำลังเริ่มมาแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าจักจั่นก็ฮ้องยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเต็มตลาดเลยจ้ะ
แมงแคง
<laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะถ้าเกิดว่าช่วงหน้าจักจั่นช่วงจิหล่อจิโปมจั่งซี้เพิ่นขุดมาขายดีดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านั่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นขนมปังเวียดนามหรืออิหยังสักอย่างนี่แหละเนาะจ้ะเป็นกระทงกระเทียมมีเบิดซุอย่างค่ะใครอยากได้ของอ่าไปขายต่อนู่นนี่นั่นมาตลาดไทยลาวเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องตลาดท่าด่านธาตุพนมเนาะค่ะนั่นแหละมาซื้อมาหาบ่ว่าสิเป็นกบเขียดปูปลานาเหนี่ยวมีเบิดซุอย่างจ้ะมีฮอดน่องงัวมีฮอดแมงดาค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเนี่ยแมงดาสดๆมีทุกอย่างจ้ะอ่าบีบ่ได้ถามเนาะค่ะเจ้าของบ่มักแมงดาเจ้าของบ่มักแมงดาจ้ะมันเหม็นบีบ่กินเนาะค่ะ
จะมีอีกอยู่บ่แมงอันนี้นะ
นั่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นอันแมงจีซอนค่ะ แมงจีซอนก็หลายหลายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
แม่นเอาหัวใหญ่ใหญ่เป็นแบบ
มันแซงจั่งซี้ค่ะ
แซ่บ
อันนี้มันแซงเนาะบีลองซื้อไปกินลองเบิ่งจ้ะเพิ่นบอกว่ามันแซงเนาะแต่ว่าบีบ่แน่ใจว่ามันแม่นบ่เนาะก็มักกินแนวนี้นะคะมักกินแมลงต่างๆมักกินดักแด้หั้นแหละ ของป่านี่มีหลายคักจ้ะลองมาหาซื้อเบิ่งเด้อตลาดเพิ่นสิเปิดตั้งแต่แม่ค้าก็มาลงได้ดึกๆแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านั่นแหละ แต่ว่า
นี่ไงเฮ็ดติ๊บข้าว
ประมาณเก้าโมง
เอาใบจักบาท
เก้าโมงครึ่งสิบโมงสิก็ก็เพิ่นก็เริ่มเบิดเพิ่นก็เริ่มเก็บแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ติ๊บข้าวนี่นะ
นี่ก็เป็นติบข้าวเนาะบีสิซื้อซอยเพิ่นอยู่ดอกค่ะ ติบข้าวร้านนี้งามค่ะ
เปิดอันนี้ให้ดู
สายมันก็งามลายมันก็งามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านั่นแหละติบข้าวพอดีน้อยๆค่ะ บีว่ามันงามกว่าร้านแรกก็เลยสิซื้อซอยเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นขายอันละร้อยค่ะ ติบข้าวเนี่ยหั่นล่ะ
ใส่ข้าวกินไม่บูดนะลูก
ยอมรับเลยว่าตลาดนี้มีซุอย่างค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เยอะที่สุดค่ะ อยากได้หยังมาตลาดนี้เลยค่ะ
เอาไป
โคกนี่ใบละร้อยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
บอกเลยว่าให้เอารถยนต์มา
เพิ่นขายนี่แหม พี่สาวอยากได้อยู่จ้ะ แต่ว่าอันนั่งมอเตอร์ไซค์กันมาค่ะ มันหนักซื้อไม้กวาดแล้วสองอันเนาะ ก็เลยไว้อาทิตย์หน้าสิพามาอีกค่ะ ติบข้าวแนวนี้มีแต่ใบงามๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ถูกอีหลีค่ะ ตลาดนี่ เนาะ นี่มีเบิดซุอย่างค่ะ พันธุ์ผักเอย แมลงต่างๆ นู่นนี่นั่น ตลาดเนาะค่ะ ต่างคนต่างเอามาขาย นั่นแหละ
เธอซื้ออันนี้กินยังอันนี้อิหยังเผือกบ่
หลายบ้านหลายเมืองก็เอามาขาย หลายอย่างก็เอามาขาย แล้วมันนี่ก็
ไม่มีเผือกบ่
คนก็หลายจั่งซี้นะคะ เพราะว่ามีทุกอย่าง
เอาเผือกจ้ะ
นี่ขนมปิ้งอันนี้บีมักกินคักจ้ะ
เอาเผือกสองอัน
อันละสิบบาท มีไส้กล้วย ไส้เผือก ไส้ถั่วจ้ะ ขนมปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งแล้วจ้ะ เพิ่นขายในตลาดล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
มีฮอดน่องงัวบัดนี้
นี่ น่องงัวจั่งซี้มีหมดค่ะ น่อง ถ้ามีน่องงัวแล้วบ่ต้องถามถึงอย่างอื่นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มีหมด กบเขียดกล้วยเอย
อือฮึ
ผัก ปูปลาหน้าเหนียวมีเบิดซุอย่างค่ะ เนี่ย มีทั้งแม่ค้าฝั่งไทยฝั่งลาวอย่างที่บีบอกค่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยากได้หยังอยากกินของแซ่บหยังต้องรอ
เราว่าเดินซะก่อนเถอะมันมีหลายอยู่ดอก
วันจันทร์กับวันพฤหัสเนาะค่ะ มาโลดว่างนี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ตลาดนัดท่าด่านไทยลาว อำเภอธาตุพนมว่าจั่งซี้ มาเลยจ้ะ มีฮอดเทา มีฮอด บู๊ ไข่มดแดงเพิ่นก็งามงามจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้จักบาท
ไข่มดแดงเพิ่นก็งามงามค่ะ ไข่เต็มไข่ขาวอวยซวยอยู่ เนี่ย งามค่ะไข่มดแดงเพิ่นจ้ะ มีหมดอีหลี อันนี้ก็เป็นจักจั่นเนาะค่ะ นี่จักจั่นสดๆยังดิ้นดาวๆอยู่ค่ะ เอาไปก้อย ผู้ลางคนก็เอาไปก้อย ผู้ลางคนก็เอาไปตำแจ่วเนาะค่ะ หอมห่วยห่วยคือกันแหละกับแมงดาพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบีบ่ค่อยมักมันกลิ่นแรงเนาะค่ะแมงดา นี่ก็เป็นปลากดเนาะค่ะ ปลากดปลาแม่น้ำโขง
ปลาโลสปลาโลสบ่
สดๆใหม่ๆดิ้นดาวๆคือกันค่ะ นี่ก็เป็นปลารดปลาหลาดนะคะ เอาไปตากแห้งกินเนาะ เพิ่นเพิ่นว่าถุงละสองร้อยซาวเพิ่นว่า
เอออันนี้ดิ้นดาวๆอยู่เด้เนาะ
ปลานี่ก็โลละสองร้อยซาวเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หั้นแหละ เนี่ยยังสดๆอยู่เลยค่ะ
เอาโลหนึ่งก็ได้
สิซื้อไปให้แม่ต้มยำทำแกงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเลยค่ะ ตลาดนัดท่าด่านไทยลาว มีเบิดซุอย่างเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากได้หยังมาหาซื้อไปขายมาหาซื้อไปกินจ้า
เออเอาสามตัวก็สามตัว
อย่างที่บีบอกแหละโซนนี่บีสิมักมาย่างตลอดเลยจ้ะ มันเป็นโซนของกินเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อย่างที่บีเว้านั่นล่ะ ก็สิเว้ากลับไปกลับมาเนี่ยเพิ่นสิว่าให้เนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อืม คนก็เริ่มมาคนก็เริ่มอันหลายแล้วจ้ะ
แมงแคงก็มีนะคะ
เพราะว่าบีมาตอนเช้านั่นแหละ คือว่าบ่อยากแหย่คน นี่ถุงนี่ก็เป็นแมงแคงเนาะค่ะ แมงแคงจิกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ไปตำแจ่วแซ่บแซ่บค่ะ ปลาดงปลาแดกบ่ต้องพูดถึงค่ะพ่อแม่พี่น้องมีหมดซุอย่างอีหลี confirm แล้วก็ฟันธง อยากกินหยังมานี่โลดค่ะได้หมดซุอย่างค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า แม่ค้าเพิ่นก็มีแต่คนเว้าดีๆบริการดีๆค่ะลดได้เพิ่นก็ลดให้ไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ห้างเผิงห้างตอนี่ก็มีค่ะ หลายคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าผู้ใดมักเนาะค่ะ
ของมักเฮามาแล้ว
นี่ของมักสาวบี ดักแด้ค่ะหนึ่งโลหนึ่งร้อยถุงละโลเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ถุงหิ้วนี่ก็ห้าสิบบาทเพิ่นก็เฮ็ดเป็นจานยี่สิบ เนี่ยเพิ่นทอดให้แล้วก็มีจ้ะ
เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยเนาะ
บีมักกินแล้วเอามาทอดเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาปรุงเองนิดหน่อยใส่เกลือใส่รสดีจักหน่อยก็แซ่บแล้วจ้ะ ซื้อเพิ่นมันแพงเราซื้อเป็นโลมากินแบบนี้เลยจ้า น้องงัวหลายคักค่ะมื้อนี้ นี่ มีแต่แนวแซ่บๆล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า อิหยังบ่มีอยู่ตลาดนี้มีหมดจ้ะ เดี๋ยวบีกำลังสิพาไปอีกโซนข้างบนเนาะค่ะอันนี้เป็นริมโขงเดี๋ยวบีเดี๋ยวบีสิพาไปย่างตรงตลาดขายผลไม้อีกโซนข้างบนเนาะค่ะ และย่างไปเบิ่งโซนนี้ก็สิบ่ค่อยมีผลไม้ค่ะเพราะว่าเพิ่นมีเป็นโซนเป็นโซนของเพิ่นอยู่ค่ะ มีร้านผลไม้ก็ปะปนร้านสองร้านเนาะค่ะส่วนมากสิเน้นของกินเนาะค่ะริมโขง เดี๋ยวข้างบนขึ้นไปก็สิเป็นเป็นแบบขายเสื้อผ้าเป็นพวกขายผลไม้นำจั่งซี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โซนนี้บ่ค่อยมีผลไม้มีแต่อาหารป่า อาหาร กินทั่วไปค่ะ ผลไม้จะอยู่ข้างบนแล้วก็พันไม้จะอยู่ข้างบนริมถนนเลยจ้ะ นั่นแหละ คนหลายหลายมักมาย่างมันมีของแปลกของแซ่บให้กินของหายากก็ว่าได้ มันแซงจั่งซี้น่องงัว แมงดา จั่งซี้ค่ะเทาจั่งซี้ไผมักกินอาหารป่าเนาะนั่นล่ะค่ะ แต่ย้ำอีกว่าต้องมาตอนเช้าๆเด้อคันซั้นบ่ทันเพิ่นค่ะ หลายคนเพิ่นก็ซื้อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพิ่นซื้อไปอ่าขายต่อจั่งซี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ยังเป็นริมโขงอยู่ค่ะหนังคงหนังเค็มมีเบิดซุอย่างค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องมาย่างเบิ่งมาย่างชมเด้อค่ะ นี่ทางนี้ก็เป็นไข่มดแดงคือกันจ้ะ ไข่มดแดงเอยปลาเอย มีหมดซุอย่าง นั่นแหละเบิ่งเบิ่งไปนำกันจ้าไผมัก ผักกะเดานี่หน้ามันนี่แฮ่งหลายค่ะ เพิ่นขายมัดละสิบบาทนี่พริกงามๆแดงๆเลยจ้ะ กะลงกะหล่ำนู่นนี่นั่นมีหมดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เนาะ
หนังเข้ม
เดี๋ยวบีสิพาขึ้นมาฝั่งข้างบนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ทางนี้ก็สิเป็นคล้ายๆตลาดนั่นแหละค่ะ ฝั่งที่บีพาย่างก่อนหน้านี้ก็สิเป็นริมเขื่อนเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องคะ นี่ย่างขึ้นไปข้างบนนี่ก็สิเป็นพวกผลไม้ล่ะค่ะ โซนผลไม้ หน้าผลไม้อิหยังเพิ่นก็สิเอามาขายหมดล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นส้มเนาะค่ะ ส้มเขียวหวานก็หลายเนาะจ้า ส้มเขียวหวานเอย ทุเรียนเอย มะม่วงเอยล่ะค่ะ ช่วงนี้เนาะ มะขามหวานจั่งซี้ค่ะ ย่างย่างไปนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นั่นล่ะ ช่วงนี้คนกำลังเริ่มมาแล้วนี่บ่ บ่ค่อยมีคนกำลังย่างดีค่ะ เนาะ ย่างไปเรื่อยเรื่อยชมไปเรื่อยเรื่อยค่ะ บรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้แหละคล้ายคล้ายกัน เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นแบบเพิ่นเพิ่งจะมาเปิดเนาะค่ะ
อืม
หลังจากที่ปิดโควิดมาโดน สองปีกว่าเกือบสามปีเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า คนก็ค่อนข้างหลายเลยล่ะค่ะ เพิ่นเปิดใหม่ใหม่เนาะ นี่มะขามหวานหลายคักจ้า โลละแปดสิบบาท โลละร้อยค่ะ แก้วมังกรเอย ลำไยเอย ส้มนู่นนี่นั่น ผลไม้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องโซนนี้ค่ะ เนาะ โซนริมเขื่อนก็สิเป็นเน้นของกิน ทั่วไปนี่ก็สิเน้นผลไม้หมากไม้ล่ะค่ะ
กินไหม
มะม่วงเอย นู่นนี่นั่น ทุเรียนจั่งซี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไผมักอิหยังก็เลือกเอาเลือกเอาเลยจ้า
เอาชานมใส่ถุงจ้ะ
บีก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและก็รับชมคลิปวิดีโอของบีเด้อจ้ะ คลิปเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้า บ๊ายบาย